เล่าต่อจาก EP ที่แล้วนะคะว่าเราถามฝรั่งว่า เวลาที่คุณมาเที่ยวในบาร์เนี่ยคุณต้องการอะไรจาก นอกจากความบันเทิง คุณเคยคิดไหมว่าคุณจะจริงจังกับสาวบาร์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกบางคนนะ บางคนบอกว่าก็ holiday เขามาเพื่อ holiday ผ่อนคลายหลังจากที่เขาได้ทำงานหนักมาทั้งปีนะ แต่ถ้าเราเจอคนโสด คนโสดเขาก็จะตอบว่า ก็แล้วแต่ ถ้าเขาเจอคนที่ เข้าใจการสื่อสารกันรู้เรื่องแล้วก็ ทุกอย่างเวลาคุยกันแล้วทุกอย่างคลิกอะไรอย่างเงี้ย match กันอะไรเงี้ยเขาก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะสานต่อความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่ามีครอบครัวแล้ว มีครอบครัวแล้วก็แค่มา holiday อะไรเงี้ยก็ แค่หาความบันเทิง ต้องการ คน entertain อะไรอย่างเงี้ย มันมากมายหลายความคิดแต่อย่างเราเนี่ยอย่างเราบอกว่าเขาถามเราแล้วคุณต้องการอะไร คุณมาจุดเนี้ยคุณต้องการอะไร เราก็ตอบเขาไปว่า ฉันจริงจัง ฉันมาจุดเนี้ยฉันจริงจัง ฉันต้องการ มองหาสามี ฉันอยากได้สามี ฉันมาหาสามีที่นี่เขาก็บอกว่า บางคนก็บอกว่ายากนะคุณ ที่คุณจะมาหาสามีที่เนี่ย มันยาก ยากเลยแหละ สำหรับเขาก็บางคนเขาก็มองว่า ทำงานจุดเนี้ยมัน สำหรับผู้ชายแล้วอ่ะบางคนมันก็มีหน้ามีตาทางอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็มีเรื่องพวกนี้อยู่นะ แต่สำหรับบางคนก็บอกว่า ก็ อาจจะ ก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ทุกอย่าง คนก็เขาก็คิดบวกเนาะมันก็เหมือนกับคนไทยเราอะมันมีความคิดที่หลากหลายเหมือนกันแต่คำตอบที่ได้ก็คือ ส่วนใหญ่ผู้ชายที่ฝรั่งที่มาเที่ยวในบาร์เขาจะบอกว่าอย่างเราไปหาแฟนอย่างเงี้ยหาสามีอย่างเงี้ยคือเขาก็จะบอกว่ามันยากนะมันยากเลยแหละคุณอะไรเงี้ยแต่เราก็ คิดว่ามันไม่เห็นยากมันไม่ยากนะฉันว่ามันไม่ยากนะ ไม่ว่าเราจะทำงานแบบไหนเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเจอคนที่ แมทกับเราได้ทุกที่แหละอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกไว้ว่าการทำงานน่ะฉันคิดว่าการทำงานน่ะไม่ได้บ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ดีนะสำหรับฉัน ถึงเขาทำงานมีหน้าที่การงานที่ดีแต่เขาทำตัวไม่ดีก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไปเขาก็ อันนี้ผมก็ยอมรับ ฝรั่งเขาก็ คุยกับเราเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าใช่บางคนก็เป็น ที่บ้านของเขาก็มีอะไรแบบนี้นะเพื่อนทีเนี้ยอันนี้เรามาเล่าสู่